นิทานพื้นบ้าน เรื่อง กล้วยสองปลี นานมาแล้วมีชายยาจกไปชอบรักลูกสาวเศรษฐี จึงอยากได้มาเป็นคู่ครองของตน คิดว่าถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ชายยาจกจึงออกเดินทางไปสืบหาหมอเสน่ห์ เดินทางไปหนึ่งวันเต็มๆพบกระท่อมหลังหนึ่ง จึงได้เข้าไปขอน้ำดื่มจากหญิงชราเจ้าของกระท่อม ยายแก่ได้ถามชายยาจกว่าเดินทางไปไหนมาชายยาจกจึงเล่าความประสงค์ของตนให้ฟังโดยไม่ปิดบังแต่อย่างใด ยายแก่ได้บอกว่าตนนี่แหละเป็นหมอเสน่ห์และช่วยชายยาจกได้ หากว่าชายยาจกสามารถหากล้วยสองปลีมาให้เป็นเครื่องยาในการทำเสน่ห์ชายยาจกดีใจมากที่ยายแก่รับปากจะช่วยเหลือ รีบออกเดินทางไปเสาะหากล้วยสองปลีเป็นเวลานานหลายเดือนก็ยังไม่พบชายยาจกจึงได้เริ่มปลูกกล้วยเสียเองจำนวนมากหลายชนิด และดูแลไร่กล้วยเป็นอย่างดี ใส่ปุ๋ยเอาใจใจใส่ดูแลต้นกล้วยเป็นพิเศษ เพื่อให้ต้นกล้วยออกสองปลีให้ได้ ชายยาจกทำไร่กล้วยอยู่นานก็ยังไม่ได้กล้วยสองปลีแต่อย่างใด แต่ก็ยังไม่ละความพยายาม ได้ปลูกกล้วยเพิ่มขึ้นอีกขยายไร่กล้วยออกไปกว้างขวางขึ้นมากกว่าเดิมเรื่อยๆเพิ่มที่จะค้นหากล้วยสองปลีให้ได้ปีแล้วปีเล่าที่ทำไร่กล้วยได้นำผลผลิตจากไร่ไปขายอยู่เป็นเวลานานถึงเจ็ดปีมีเงินทองเก็บไว้จากการขายกล้วยเป็นจำนวนมากจนมีฐานะเป็นเศรษฐีในเวลาต่อมาเมื่อมีฐานะร่ำรวยก็ไปสู่ขอลูกสาวเศรษฐีคนที่ชายยาจกหมายปองไว้ จนได้แต่งเป็นสามีภรรยาสมความปรารถนาแต่ต้นกล้วยทั้งหมดที่ชายยาจกปลูกไว้ก็ไม่เคยออกสองปลีเลย ทำให้ชายยาจกคิดว่ากล้วยสองปลีที่ยายแก่บอกให้หามาทำยาเสน่ห์นั้น คงไม่มีในโลกนี้แน่นอน แต่การที่ยายแก่สั่งให้หากล้วยสองปลีให้ได้คงเป็นอุบายเพื่อยุให้ชายยาจกมีความมานะ จนสามารถเป็นเศรษฐีได้ในเวลาต่อมานั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง ความมานะพยายาม จะทำให้พบความสำเร็จตามที่ปรารถนาได้ทุกเรื่อง สอง หากคนใดมีความขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจการงาน ก็สามารถจะหาเงินทางเป็นเศรษฐีมั่งมีได้ ขอบคุณข้อมูลจากนิทานสตอรี่